อ่ะมาอีกข่าวหนึ่งนี่เรื่องของคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนเช่นเดียวกันคุณณัฐมนต์เล่าอีกข่าว
ค่ะ เป็นจังหวัดสุโขทัยนะคะเขาได้มีการจัดโครงการดีๆขึ้นมาค่ะ เป็นการจัดโครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สร้างความยั่งยืนในการประกอบอาชีพให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ ทางด้านของนายณัฐพงศ์สุขวิสิทธิ์นะคะปลัดจังหวัดสุโขทัยท่านเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง
ครับ
ซึ่งทางจังหวัดสุโขทัยเองโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลุม ร่วมกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุโขทัยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยสมาคมการเกษตรเชิงท่องเที่ยววิถีสุโขทัยแล้วก็ภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดขึ้นที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผักอินทรีย์ หมู่ที่ 6 บ้านคลองกงตำบลบ้านหลุมอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ แล้วก็มีการมอบวุฒิบัตรให้กับประชาชน เยาวชน ผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลบ้านหลุม ที่ผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรพัฒนาอาชีพเกษตรอินทรีย์การปลูกผักอินทรีย์นั่นเองค่ะ
แน่มีปลูกผักอินทรีย์นะมีการเลี้ยงไก่เชิงเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
เลี้ยงไก่เชิงเกษตรอินทรีย์มีคำใหม่ๆเข้ามานะฮะผมเห็นเด็กรุ่นใหม่วัยรุ่นเนี่ยกลับมาเลี้ยงไก่ไข่แต่เขาเรียกว่าไก่ไข่อารมณ์ดีนี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยไข่ไก่อารมณ์ดีอธิบายตรงนี้ก่อนเผื่อคนอื่นเขาจะไม่เข้าใจว่าเอาอะไรไปเลี้ยงเหรออาจจะเป็น ใช้สมุนไพรบางประการหรือไก่ถึงอารมณ์ดีไม่ใช่นะฮะก็คือการเลี้ยงในพื้นที่เปิดให้เขาได้สามารถวิ่งออกกำลังกายได้จิก
ค่ะ
ยอดหญ้าได้อยู่ภายใต้ไม่ใช่สภาวะปิดเหมือนเขาเรียกว่าโรงระบบปิดโรง EVAP ที่ บริษัทใหญ่ๆเขาเลี้ยงกันไข่พวกนี้เองจะมีค่อนข้างจะมีคุณภาพแล้วก็ สีของไข่จะแดงกว่านะฮะแล้วก็ให้ความรู้เรื่องการบำรุงรักษาเครื่องยนต์เล็กนะฮะในพื้นที่เองทุกอย่างจะเป็นออร์แกนิก
ค่ะ
เกษตรกรรวมทั้งหมดเนี่ย83 คนด้วยกันครับ ก็สอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐบาลแหละที่จะเร่งรัดให้ทุกครัวเรือนเนี่ยมีความจำเป็นต้องรับการพัฒนาอย่างเร่งด่วนและประสิทธิภาพการพัฒนาตรงนี้คือพัฒนาเรื่องของภูมิปัญญาการต่อยอดที่จะใช้ในการทำนั้นๆเขาเรียกติดอาวุธทางปัญญา
ค่ะ
นะครับ